น้ำป่าท่วมบ้านทำสะพานขาดวันที่ 4 พฤศจิกายนนายพงษ์พีระชูชื่นในอำเภอแม่ฮ่องสอนได้รับรายงานว่ามีเหตุทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 108 สายแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมจังหวัดเชียงใหม่หน้าปากทางเข้าหมู่บ้านบ้านแม่จ๋าตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองถูกน้ำป่าเซาะคอสะพานจนขาดส่งผลให้รถบรรทุกรับส่งสินค้าตกลงไปในร่องถนนยังไม่สามารถนำรถขึ้นมาได้ทำให้เส้นทางสายดังกล่าวรถทุกชนิดไม่สามารถวิ่งผ่านไปมาได้จากกรณีดังกล่าวทำให้รถบรรทุกหนักทุกชนิดที่จะไปจังหวัดเชียงใหม่ต้องเปลี่ยนเส้นทางไปใช้ทางหลวงหมายเลข 1095 แม่ฮ่องสอนอำเภอปรายเชียงใหม่แทนส่วนรถยนต์ขนาดเล็กหากจะเดินทางไปอำเภอขุนยวมและต่อไปถึงเชียงใหม่รถที่มีระบบขับเคลื่อน4ล้อสามารถใช้เส้นทางบ้านแม่จ๋าบ้านหนองเขียวทุ่งบัวตองดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมแต่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเนื่องจากเส้นทางระหว่างบ้านแม่จ๋าบ้านหนองเขียวเส้นทางขึ้นเขาสูงชันส่วนพื้นที่อำเภอขุนยวมว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์นายอำเภอขุนยวมเปิดเผยว่าเมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกาเกิดเหตุน้ำแม่สุรินไหลหลากท่วมบ้านเรือนประชาชนบริเวณบ้านแม่สุรินหมู่ที่ 3 ตำบลขุนยวมอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายแต่ไม่มีประชาชนได้รับอันตรายทางอำเภอขุนยวมได้ส่งปลัดอำเภอและสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอขุนยวมที่ 6 เข้าช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเสียหายและอยู่ระหว่างสรุปความเสียหายเพื่อขอรับการช่วยเหลือขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ